ร้องไห้เลยเหรอ เรือร้องไห้เลยเหรอ
ปลาร้าดิโอ้โห สุดยอด
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้น้องชายกับพ่อก็มากินข้าวเย็นด้วยนะทุกคน แต่ว่าน้องชายมีของฝากมาฝากเบลด้วยนางนำเหนือมากนางบอกว่าเมียนางอ่ะส่งมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะทุกคนฝากมาให้กิน เพราะว่าน้องชายนะชอบกินข้าวกับปลาร้าบองมาก นี่มันเป็นปลาร้าแบบดิบๆนะ แต่ว่าน้องชายบอกว่ามันอร่อยเลิศมากพี่ลองชิมดูเบลก็เลยทำไก่ต้มน้ำปลาไว้รอ
มันเป็นน้ำพริกปลาร้าบองแบบสูตรอีสานเบลกินไปเมื่อเช้าหมดข้าวเป็นหม้ออร่อยมาก แล้วตอนเย็นอ่ะวันนี้น้องชายก็มากินข้าวด้วยมากินข้าวเย็นด้วยใช่ไหมทุกคน คือเราไม่มีกับข้าวอะไรเลยมีแค่มีไก่โอ้หอนแน่ <laughs> มีไก่ต้มน้ำปลาที่เบลทำไว้เนาะ มันแสบแห้งมันไม่เผ็ดมากอ่ะทุกคนมันกินกับข้าวคลุกข้าวกินกับข้าวเปล่าๆแล้วก็เนี่ยเบลไปซื้อผักมาเมื่อกี้เนี่ยเอาผักมาเสียดายไม่มีสตอเพราะว่าเราก็ไปตามหาสตอวันนี้มันมืดเกินมันไม่มีเลยเมื่อเช้าน้องชายเอามาให้ฝักหนึ่งกินคนเดียวหมดเลยจ้า ยืนกินอ่ะโอ้โหอร่อยมากไม่เคยกินน้ำพริกอร่อยขนาดนี้ อร่อยมากทุกคนคือมันอร่อยจริงๆเนี่ยดูดิ เนี่ยพูดไปน้ำลายไหลไปนี่ลิ้นเข้าคอแล้วเนี่ย อร่อยนะมันอร่อยดูตอนปลาร้าดิ ดูตอนปลาร้าดิโอ้โห สุดยอด ขนาดว่าไปซื้อที่พี่สาวหนองบัวลำพูอ่ะ ยังไม่อร่อยเท่านี้อันนั้นยังแบบมันมีความเผ็ดแต่ก็อร่อยอยู่แต่อันเนี้ยเลิศกว่า ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้ แตงกวาพอตัดเลยจ้ะกินน้อยยังไงไปเลย อร่อย ถ้ามีสตอนะคือแบบเลิศมากเสียดายไม่มีสตอ แซ่บอร่อยมาก เลิฟเลย เนี่ยไม่กินข้าวกับอะไรก็กินข้าวกับแจ่วปลาแดกอย่างเดียว อร่อย เนื้อปลาแดกเน้นๆแซ่บอันนี้มันเป็นปลาร้าดิบนะทุกคน
ปลาร้าสุกนะแม่บอกว่าถ้าอยากทำปลาร้าสุกอ่ะเอาน้ำมันใส่นิดนึงใช่ไหมแล้วก็เอาไปผัดผัดมันจะเป็นปลาร้าสุกเลย มันจะอร่อยมากแม่เบลอ่ะสั่งกินตลอดนะทุกคนแล้วน้องเขาเรียกน้องสะใภ้เนาะก็ส่งมาให้น้องชายกินประจำเพราะว่าก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันไงสองคนอ่ะน้องชายกับน้องสะใภ้ก็คือแยกกันอยู่เพราะว่าทุกคนก็ต้องดูแลพ่อแม่ฝั่งน้องสะใภ้ก็คือมีแม่เหลือแม่คนเดียวก็แก่มากไม่มีใครอยู่ด้วยก็เลยต้องดูแลแม่กับลูกชายอยู่ที่นู่น แล้วน้องชายก็วันที่แม่เบลล้มวันที่แม่เบลเจ็บนางพอนางรู้ข่าวนางก็กลับมา ก็รีบกลับมาช่วยแม่ทำงานช่วยพ่อทำงานก็เลยได้มาแยกกันอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างเข้าใจกันนะ ก็ยังดีอยู่ที่ว่าทุกฝ่ายเข้าใจกันก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานไง เบลอะตอนที่ป้าการส่งขนมมาให้แล้วก็ส่งของมาให้ ตอนที่เบลกลับมาจากอิหร่านนะทุกคนเบลก็ได้ช็อกโกแลตมาเบลก็ส่งไปให้หลานกินด้วย ส่งไปให้หลานชายเนาะรุ่นน้องอดินสักปี2ปีนี่แหละทุกคนเป็นพี่ของอนาก็สักปีหนึ่งได้นะมั้งก็คือเบลก็ส่งนู่นส่งนี่ไปให้กินเยอะแยะมากมายเนาะแล้วทีนี้น้องสะใภ้ก็เลยส่งน้ำปลาร้าสับอ่ะเป็นปลาร้าบองมาให้ชิมด้วยว่าอร่อยมากเลยอะไรเงี้ยนางนำเหนือมากโอ้ทุกคนเบลอยากแบบสั่งมาขายเลยอ่ะอยากซื้อเบลไหม <laughs> มันอร่อยจริง มันอร่อยมากไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลย แล้วมันก็ไม่ค่อยเผ็ดมากว่ามันเลิศมันเลิศเนี่ยว่าพูดได้เรื่องขายของนี่เก่ง <laughs> พูดอยู่นั่นแหละเบลเนี่ย <laughs> ไม่ไปเรื่องอื่นแต่ว่ามันอร่อยมากทุกคนเรื่องกินยืนหนึ่งค่ะ กลับมาไทยคราวนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องเล่าอะไรมากมายให้พี่ๆ FC ได้ฟังเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ที่อิหร่านก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราก็อยู่กับผัว แต่ละวันเราก็หยุมหัวกันทุกวัน <laughs> มันก็เลยมีเรื่องที่แบบว่าต้องเล่าเยอะหน่อย แต่พอเราห่างกันใช่ไหมพอเราห่างกันเราก็ไม่ค่อยได้แบบทะเลาะกันอะไรมากมาย ก็คือเราห่างกันมันก็ดีนะทุกคน ก็คือวิดีโอคอลหากันเฉยๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันมากๆ คนเราแรกๆไปหากันเนี่ยมันก็จะแบบอู้แบบรักกันอู้แทบจะกลืนลำไส้กันเข้าไป แต่พออยู่ไปนานๆมันก็จะอยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเบื่อกันแล้วนะทุกคนมันก็จะมีอารมณ์แบบเบื่อบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบของแต่ละคนมันก็เลยเป็นเหตุทำให้เราหยุมกันนั่นเองค่ะ นั่นแหละมันก็เป็นเหตุเลย แล้วคราวนี้พอเราห่างกันใช่ไหมพอเราอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยเราก็แค่วิดีโอคอลคุยกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบว่าอยู่ใกล้กันมันก็จะไม่ทะเลาะกันมากไงทุกคนก็คุยวิดีโอคอลหากันแค่นั้นจบทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังตื่นแล้วเหรอเพราะว่าเวลามันก็จะไม่ตรงกันเบลน่ะจะเร็วกว่าพ่อบ้านน่ะจะช้ากว่าเราน่ะตื่นมาตี 5พ่อบ้านเพิ่งจะแบบจะเข้านอนอะไรเงี้ยเราเป็น10 โมงแล้วพ่อบ้านเพิ่งตื่นกินอาหารเช้าประมาณนี้เลย แต่เราก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเบลก็จะกลับไปแล้วนะเบลเดือนกันยานี่แหละมั้งเบลจองตั๋วไว้แล้วนะทุกคนเบลเดือนกันยาเนี่ยเบลก็จะไปแล้วแหละเบลก็จะเดินทางกับอิหร่าน เพราะว่าน้องอดินก็จะไปโรงเรียนด้วยไงก็เลยจะได้กลับไปเบลก็เตรียมแบบซื้อของฝากเยอะแยะมากมายเนาะก็กลับไปให้แม่ย่าให้หลานน้อย2คนลูกของพี่สาวก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปฝากเขาเนาะ ก็ว่าแม่เดี๋ยวอีกประมาณ10 เดือนแม่เบลก็จะได้ผ่าตัดก็นู่นแหละทุกคนก็อีก10 เดือนข้างหน้าเราก็รอดูว่า คุณหมอจะนัดผ่าวันไหน แล้วก็เขาจะเป็นยังไงไปเอ็กซเรย์อีกรอบมันจะเป็นยังไงเนาะเบลไปตลาดกลับมาก็ได้ทั้งผักทั้งไก่ทอดมาด้วยนะทุกคนเด็กๆก็กินข้าวกับไก่ทอดไก่ทอดแบบว่าไก่ทอดอิสลามนะทุกคนติดใจกันมากน้องอนาก็ชอบชอบชอบกินมากทุกคนอดินก็กินข้าวเก่งมากเมืองไทยก็เก่ง ไม่เจ็บไม่ป่วยเลย โอ้ยขอบคุณพระเจ้าที่ลูกเบลไม่ป่วยนะคะเขาเพราะเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมไงคะห้องสี่เหลี่ยมที่ลูกชอบ ตื่นเช้ามานะทุกคนวันนี้เบลก็จะไปซักผ้าค่ะ เบลเดินออกมา ร่มเราก็ห้ามลืมนะคะ ไปไหนก็แบกร่มไปด้วยค่ะ มันร้อนมากแล้วก็เดินไปแป๊บนึงเนี่ยฝนตกแล้ว เราก็ต้องเอามีร่มไปด้วยค่ะ ร้านซักผ้าก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องพักเนี่ยทุกคนเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ40 30 20 แล้วแต่เบลเคยซักแบบถัง 20 แล้วแต่ว่าวันนี้เสื้อผ้าเยอะเกิน เพราะว่าเราอยู่กัน 4 คน ซักผ้าเสร็จเนาะเบลก็เดินมาร้านที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออูเด้งนะทุกคนมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมเรากินได้มันไม่ใช่หมูค่ะ แล้วก็ไปเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเบลแอบเห็นตอนเดินออกไปก็เห็นแบบมองซ้ายขวามันมีอะไรกินวะแถวนี้เบลก็นอนมองดู แล้วแบบเห็นก๋วยเตี๋ยวโอเด้งแล้วมันเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยเราก็โอเคเราก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากินดีกว่าเนาะวันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าวกับใจนะทุกคนก็คือ เราก็ตื่นมาแบบโอ้ยอัดคลิปเสร็จเนาะก็ไม่อยากแบบว่าเดินไปโลตัสแล้วน้องอนาก็ยังไม่หลับก็เลยแบบ โอเค เราก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินแล้วกันแล้วก็ถามแม่ว่าอยากกินอะไร แม่ก็ว่าโอเคเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้เบลก็เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา ก็ได้มา3ถุงค่ะ เป็นเส้นหมี่เหลืองก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ออกไปข้างนอกมาก่อนจะอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ก็คือเราต้องล้างมือก่อนว่าเบลติดไปแล้วนะทุกคนตั้งแต่เรามีโควิดมาเนาะติดล้างมือไปเลยนะติดไปเลยเวลาออกไปข้างนอกมา จะอยู่ที่ไหนก็ล้างมือก่อนล้างมือก่อนพาลูกไปล้างมือก่อนเนี่ยเวลาเบลกลับมาก็ล้างมือก่อนทันทีค่ะเราก็จะมาจัดเตรียมข้าวของเพราะว่ามันก็เที่ยงก็บ่ายแล้วเด็ก ๆ กับแม่ก็คือหิวข้าวกันมากเบลก็จะมาแกะก๋วยเตี๋ยวใส่จานให้มันเรียบร้อยให้แม่ให้ลูกเนาะหมี่เหลืองนี่เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะทุกคนที่อิหร่านก็คือหากินยากมาก เบลทำเองนะเส้นหมี่บะหมี่ไข่เนาะโอ้ยบางทีว่ามันขี่กระตือพุละ มันทำออกมาแล้วบางเราไม่มีเครื่องตัดเส้นเนี่ยทุกคนทำออกมาลวกออกมาแล้วเป็นแบบง้องแง้งยังไงไม่รู้ยัง คล้ายๆกับขี้กระเดียนใครรู้จักขี้กระเดียนขี้กระเดียน ไส้เดือนนะเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าไส้เดือนไหมนั่นแหละมันเหมือนกันเลยแล้วแบบกินเข้าไปแล้วยังไงมันบางทีนึกอยากกิน บะหมี่สีเขียวหมี่หยกอะทุกคนเป็นแบบใส่หอมเจียวแล้วก็เอาเป็ดย่างมาใส่อะไรก็แล้วแต่เนาะคือก็เราแค่อยากกินแบบนั้น แต่ว่ามันหาไม่ได้เราพยายามทำเองโอ้ยทำไม่ได้ก็โมโหนะทุกคน สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือซาลาเปาแล้วก็เกี๊ยวซ่านั่นแหละแต่อันนั้นอะทำได้อันนั้นอะทำบ่อยทำผ่านจนทำขายเลยแต่เราลองทำบะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่แล้วมันเส้นมันนุ่มก็จริงแต่ว่าพอเวลาเราตัดเส้นอะมันไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่เบลอะเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยนะทุกคนเบลก็รีดแป้งให้มันเป็นบางๆใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เอาไม้บรรทัดมาวัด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 แล้วมันก็ไม่ตรงตามที่เราต้องการทุกคนมันไม่เป็นอย่างที่เราแป้งอ่ะเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ในการรองไม่ให้มันเส้นมันติดกันใช่ไหมเขาต้องเอาแป้งเท้ายายม่อมหรือเปล่าเอามาใส่ใช่ไหมล่ะมันแป้งมันจะได้เกาะไม่ติดกันมันก็จะเป็นเส้นของใครของมันแต่เราเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่เข้าไปโอ้ยมาดูอีกทีจับกันเป็นก้อนแบบเดิมค่ะต้องมาทำใหม่โอ้โหเบลไม่กินเลยเบลก็ไม่ทำอีกเลยทำครั้งนั้นครั้งเดียวก็แบบโอ้ยมันไม่ได้อย่างที่ใจเราหวังไงก็เลยแบบ ไม่ทำเดี๋ยวก็ไม่กินแต่พอมาเมืองไทยเบลจะกินตลอดเลยนะบะหมี่เหลืองโอ้ยพูดแต่เรื่องกินอีกแล้วจ้ะ <laughs> สิ่งที่มาเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่ได้คืออะไรมากินนี่แหละค่ะไม่ได้อะไรหรอกมากินค่ะไม่ได้ยั้งเลยไม่ได้อะไรเลยค่ะมากินอย่างเดียวค่ะเด็กๆก็ enjoy ไปด้วยเนาะก็สิ่งที่ได้ก็มาอยู่กับแม่ไงเราก็ได้มาทำอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เราอยากทำไงนั่นแหละสิ่งที่เราได้ไหนใครถามเบลว่าเบลความจริงแล้วเบลมาที่เมืองไทยมาทำอะไรก็นี่แหละมากินค่ะคำตอบเลยกินค่ะ <laughs> แล้วก็มาดูแลแม่ไงทุกคนมาหาแม่ไงก็มาหาแม่แหละเผื่อว่ามันจะมีหมอที่ดีเนาะเผื่อว่าเราพาแม่ไปอีสานเผื่อว่าจะได้มีหมอที่ดีเผื่อเราจะโชคดี แล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่หวังมากหรอกทุกคนเราก็หวังนิดนึงเผื่อว่าแม่เราจะเดินได้เผื่อว่าแม่เราจะหายอะไรเงี้ยหายจากการทรมานเราก็หวังแบบนี้เพราะเราไปดูก่อนว่าเราจะสมหวังหรือเปล่านี่แหละงวดนี้แหละเราจะสมหวังแน่นะเพราะไปโลตัสเนี่ยเดินผ่านลอตเตอรี่หลายรอบมากบ้า เลขอยู่ในใจเมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็นงูนะทุกคนวิ่งไล่เบลโอ้ยวิ่งเร็วเร็วมากแล้วก็วิ่งหนีงูอ่ะเมื่อคืนนี้แล้วทีนี้เบลก็เลยไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าเลขนำโชคมันคืออะไรทุกคนงูตัวเบลจำได้เลยมันเป็นตัวสีดำๆนะ แล้วมันวิ่งไปกัดขาเด็กคนนึงนะทุกคนแต่ไม่ใช่อดินานะกัดใครไม่รู้เด็กคนนึงแล้วคราวนี้เบลก็วิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่งหนีงูเบลเป็นคนกลัวงูมากเลยนะทุกคนกลัวมากกลัวเห็นไม่ได้เลยแบบมันจำภาพติดตามันหลอนมันติดตาเรานอนไม่หลับเลยอ่ะแบบหลับตาลงทีไรนึกเห็นแต่งูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบเนาะเราก็ไม่ค่อยอยากมองแต่เวลาความฝันบางทีมันฝันมาเองนะทุกคนเราก็ไม่ได้ดูรูปงูก่อนนอนหรืออะไรก่อนนอนนะแต่ว่าเบลฝันเห็นงูแล้วมันวิ่งไล่เราเนี่ยใครลองไปดูในอินเทอร์เน็ตเลขเด็ดเลขดังโอ้ยอาจารย์เบลเจ้าแม่เบลต้องมาแล้วค่ะถ้างวดนี้ถูกตามที่เบลฝันจริงๆนะทุกคนโอ้ยเบลจะได้ไม่ได้ไปนุ่งขาวห่มขาว <laughs> นุ่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราเข้าอิสลามแล้วเราก็แบบเราก็แบบ นี่ไปดูดวงมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ถูกแต่ว่าความเราก็นิดนึงอะเนาะทุกคนเราก็เอาความฝันของเราไปตีเลขเผื่อว่าเบลจะได้รางวัลที่หนึ่งว้ายและรางวัลที่หนึ่งนี่ฉันจะพาแม่ฉันไปหาหมอที่อิหร่านพวดแล้ว เป็นไงล่ะทุกคนถ้าเราได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสัก 4-5 ใบพอแล้วใบเดียวเราไม่หวังนะจ๊ะเราหวังสัก 4-5 ใบหวังเป็นเศรษฐีนีเลยจ้ะ <laughs> หลายคนก็หวังแบบนี้นะเบลก็หวังเหมือนกันมันก็นิดนึงอะนะมันเป็นความคิดแบบว่ามันอยู่ในใจเรามานานนะ ถ้าเราได้ก็รวดเลยนะทุกคนว้าจะวิ่งอ้อมรีสอร์ทนี่เลยถ้าเบล วิ่งอ้อมสักประมาณ5รอบสักประมาณ20รอบไปเอาเบลจะวิ่งรอบอ้อมนี่20รอบเลยถ้าเบลถูกรางวัลที่หนึ่งพวด <laughs> บนบานแล้วนะทุกคน20รอบค่ะ20รอบเบลจะวิ่งรอบอ้อมรีสอร์ทเลยจ้ะวิ่งรอบรีสอร์ท20รอบถ้าเบลถูกรางวัลที่หนึ่งสัก 4-5 ใบใบเดียวไม่เอานะเอา 4-5 ใบนะจ๊ะ <laughs> ซื้อหรือเปล่าซื้อเลขหรือเปล่าซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่าไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่อยจะวิ่งนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ นี่แหละเบลพากคลิปเสร็จอะไรเสร็จเบลจะไปโลตัสเบลจะไปซื้อหวย <laughs> ไม่ได้ด้วยเวทมนต์เราก็ต้องเอาด้วยมนต์คาถาค่ะเป่าก็จะปูดปูดเลยค่ะเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับงวดนี้เพราะว่าเราฝันเห็นงู <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายจะมาวิ่งตามเรานะไม่มีเรามีผัวแล้วอย่ามาวิ่งตามเราลูกเราสองขี้ผูเฮากับอ้างลางอยู่สิมาวิ่งตามเฮาได้จังไดไม่ชอบพุงเราหรือเปล่าพุงเราออกจะน่ารักอตมุตะมี <laughs> คนบ้าอะไรตูดเล็กพุงใหญ่กว่าตูดอีก <laughs> เอาตูดมาไว้ข้างหน้าทำไม วันนี้เราจะรวยค่ะลูกนอนตอนบ่ายนะทุกคนเบลก็ซักผ้าไว้ใช่ไหมเบลก็ไปเอาผ้ามาทุกคนอุ้ยเดินไปนี่ผู้บ่าวขายแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่มองเบลหลายรอบเพราะว่าเบลเดินบ่อยเพราะว่าวันนี้เบลใส่ชุดสีชมพู <laughs> เขาก็มองป้าดอีนี่มันก็ใส่สีชมพูมันคือกาใส่แต่ว่าเนาะเขาก็จะว่าให้เบลอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่ามันสวยไงสีชมพูมันแบบเดินไปนี่สะดุดตาผู้ชายแบบโอ้โอ้พูนพ่อใหญ่นึงกินน้ำอยู่ปูดเลย <laughs> ก็สวยไงก็พุงนำนมไงแล้วไงอ่ะ <laughs> เราก็ตากผ้าตากอะไรนะทุกคนลูกก็นอนหลับใช่ไหมวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครอยากสั่งครีมทักมาหาเบลได้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ